มนุษย์ต่างกับสัตว์ตรงที่คิดเป็น คิดได้ คำถามคือคิดได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คิดเป็น ทำไมมนุษย์ จึงสามารถสร้างอารยธรรมความเจริญยิ่งใหญ่ เพราะว่ามนุษย์นั้นมีวิธีการคิด ซึ่งสูงส่งจึงเป็นมนุษย์ สัตว์ไม่มี เมื่อไม่มีก็ทำเหมือนเดิมตลอดปีตลอดชาติกี่พันปีกี่หมื่นปีก็เหมือนเดิม เคยเห็นสิงโต เข้าไปร้านสเต็กไหมครับแล้วสั่งสเต็กมีเดียมแร ไม่เคยเพราะว่าสิงโตจะกินดิบๆตลอดก่อไฟก็ไม่เป็น ปรุงก็ไม่เป็นใช้ช้อนให้มีมารยาทก็ไม่เป็นอย่าว่าแต่ช้อนมีดส้อมแล้วก็ช้อนหรือผ้ากันเปื้อน ไม่มีอารยธรรมในการกิน สิงโตอยู่ถ้ำเสมอมา เคยเห็นสิงโตสร้างคอนโดมิเนียมไหมครับ ไม่เคยเพราะว่าสิงโตนั้นไม่มีความสามารถในการคิดว่า จะก่อร่างสร้างสิ่งประดิษฐ์อย่างไรแต่มนุษย์ทำได้เพราะคิดได้คิดเป็น แต่ปัญหาไม่เกิดตรงนี้ครับ ว่าการคิดได้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่คิดเป็น อาจจะคิดไม่เป็น คิดได้เนี่ยทุกคนพอจะคิดได้แต่คิดออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถมีคุณภาพการคิดอย่างที่เรียกว่าทักษะการคิดหรือไม่คิดเป็นเนี่ยคือทักษะการคิดซึ่งผมคิดว่าถ้าคนไหนสามารถที่จะมีความสามารถในการคิดที่เรียกว่าคิดเป็น ได้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ ก็เป็นมนุษย์ที่ใช้ศักยภาพความเป็นคนเต็มที่ ขาจะพูดแรงขนาดนี้ไหมครับว่าถ้าคนไหนไม่ใช้ความคิดเนี่ยคือทำลายความเป็นมนุษย์ ที่เป็นแก่นสาระความเป็นมนุษย์ลงไปเลยและถ้ามนุษย์คนไหนไม่ใช้ความคิดก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่มีค่าสูงส่งที่สุดของมนุษย์ อยู่ตรงไหนคือการคิดนั้นได้ถูกเอาไปเก็บไว้ ห่อไว้ ดองไว้ไม่ได้มาใช้ประโยชน์ศักยภาพการคิดมีอยู่ในตัวมนุษย์ แต่มนุษย์จะใช้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเขาจะตระหนักรู้ขึ้นอยู่กับเขาเมื่อตระหนักรู้แล้วพัฒนา และเมื่อพัฒนาจนช่ำชองเกิดทักษะ ก็จะกลายเป็นธรรมชาติในตัวที่สมบูรณ์ที่แสดงออก ฉะนั้นสิ่งที่เป็นอยู่ในตัวเราโดยมีศักยภาพตั้งแต่ต้นความเป็นคนเนี่ยนะครับมันเหมือนกับดอกไม้ที่มันตูมอยู่ แต่มันพร้อมจะผลิ บานออกมาให้เต็มที่ เรามีศักยภาพการคิดอยู่แล้วเพียงแต่มันตูมอยู่มันไม่ยอมบานไม่บานจะบานได้เราต้องรับแสง จะบานได้เราต้อง ใช้เวลาที่จะเปิดโอกาสให้เราเองนั้นเป็นสมบูรณ์แบบแห่งการคิดอย่างผู้ที่ควรเป็นดังนั้นศักยภาพการคิดในการที่จะเป็นคนที่มีทักษะการคิดเนี่ยต้องเกิดจากการตระหนักรู้ต้องเกิดจากการที่เราเองนั้น เข้าใจตัวเองและก็ปล่อยให้มันเบ่งบานและก็ทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาทำให้เรามีชั่วโมงบิน ในการที่เราเองนั้นจะฝึกปรือ อะไรที่เป็นทักษะเนี่ยต้องใช้ชั่วโมงบินหมด และจริงๆชั่วโมงบินอะไรที่ใช้เยอะๆเราก็ช่ำชองจนกลายเป็นธรรมชาติที่สองในตัวเรา และเมื่อเราอยู่เพดานบินที่สูงแล้ว เราก็จะสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใต้เราว่ามันเตี้ยกว่าเราอย่างไรท่านทักษะการคิดที่สูงส่งทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยสามารถสังเกตตัวเองและคนอื่นได้ว่าทักษะการคิดที่พัฒนาอย่างไม่ในระดับสูงเนี่ย ยังพัฒนาตัวได้อีกตรงไหนได้บ้าง แต่ถ้าเราเองเป็นคนที่พัฒนาจนระดับสูงมากแล้ว เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เราจะใช้ชีวิตเจอ สิ่งที่ปะทะสังสรรค์ในชีวิตในเรื่องต่างๆข้อมูลมาปะทะเราข่าวสารมาปะทะเราความรู้มาปะทะเราเหตุการณ์มาปะทะเราทุกสถานการณ์ชีวิตที่ปะทะเนี่ยเราก็ใช้กระบวนการคิดเนี่ยเข้าไปในการจับจับต้องมัน เรียกว่าที่เราคิดจนมัน เป็นอย่างที่เราควรจะใช้ศักยภาพเต็มที่ ดังนั้นการคิดเป็นนี่จึงเป็นเรื่องใหญ่มากคนจำนวนมากเนี่ยพอจะคิดได้อยู่แล้วแต่คุณภาพของการคิดเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะมิติอันสำคัญคือคิดเป็นเนี่ยขาดหายไปจากตัวบุคคล เมื่อขาดไป เราพร่องไปโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวเราก็อาจจะ สายเกินแก้เพราะว่าการเวลาผ่านพ้นชีวิตได้ผ่านโอกาสไปมากแล้ว เหมือนร่างกายคนเราเนี่ยนะไม่กินอาหารครบหมู่ เราก็ไม่รู้ตัวหรอกจนเริ่มอ่อนแอป่วยไข้ หรือบางทีเราเริ่มแก่เฒ่า เราก็รู้ว่าเราขาดสารบางอย่างมาตั้งแต่เด็กทำให้กระบุกระดูกของเราเนี่ยพรุนกระดูกของเรานั้นบางตอนที่เราแก่เฒ่าแต่ตอนเด็กไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สะสมสารอาหารที่เพียงพอ เหมือนกันครับชีวิตมนุษย์เนี่ยบางทีไม่รู้ตัวว่าคิดไม่เป็น นึกว่าคิดเป็นทั้งทั้งแค่พอจะคิดได้ ฉะนั้นการคิดเป็นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มนุษย์จำเป็นต้องสังเกตดีๆและเห็นคุณค่าพอที่จะพัฒนาผมวันนี้อยากจะขออนุญาตเสนอวิธีคิดเป็นเอาชัดๆเลยนะครับว่ามนุษย์เราจะคิดเป็นเนี่ยต้องทำยังไงความจริงผมลงทุนการช่วยคนในประเทศไทยและโลกใบนี้ด้วยการเขียนหนังสือเรื่องชุดความคิดนี้ไว้เนี่ย สี่ชุดด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมพูดเรื่องเดียวคือคิดเป็นอีกสามชุดจะไว้วันพูดวันหลังนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดตามจะพูดเรื่องคิดบวกคิดครบคิดดีซึ่งจะพูดอีกสามชุดแต่ไอ้ชุดคิดเป็นเนี่ยมีสิบเอ็ดเล่ม ถ้าท่านฟังผมวันนี้เบื้องต้นและคิดว่าแก่นสาระที่พูดมีประโยชน์ก็ลองไปอ่านตามดูนะครับว่า ลายแทงนักคิดที่จะกลายเป็นคนช่างคิดเนี่ยมีลายแทงยังไงมีพิมพ์เขียวในการจะเดินยังไงเพื่อไปถึงความเป็นคนที่คิดเป็นแล้วก็มีมิติทักษะการคิดเป็นอยู่สิบมิติที่ผมได้อธิบายเอาไว้ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าถ้าจะคิดเป็นเนี่ย เราจะต้องมีมิติการคิดสิบมิติ สิบมิตินี้คืออะไรเช่นขอยกตัวอย่างนะครับความคิดเชิงวิเคราะห์ หมายความว่าเราคิดเป็นเราต้องวิเคราะห์เป็นว่าเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยดูออกเลยว่ามันมีองค์ประกอบอะไรสำคัญที่โยงใยกันอยู่จนทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นอย่างกระจ่าง ได้เห็นภาพ เห็นองค์ประกอบครบถ้วนไม่ตกขาดตกบกพร่องและแต่องค์ประกอบมันโยงกันยังไงจนเป็นภาพนั้นนี่เรียกว่าวิเคราะห์คิดเชิงวิเคราะห์มีหนังสือหนึ่งเล่มเลยนะครับที่ท่านอาจจะสามารถพิจารณาผมใช้คำภาษาอังกฤษแล้วกันเผื่อว่าใครๆที่รู้ภาษาอังกฤษอาจจะชอบเพราะว่าผมนิยามเองไม่มีฝรั่งไม่ได้นิยามงี้นะครับ คิดวิเคราะห์คือ decomposed linkage decompose แปลแตกเป็นองค์ประกอบ linkage แปลเชื่อมเชื่อมการแตกองค์ประกอบสั้นๆแบบนี้แปลว่าวิเคราะห์ฉะนั้นวิเคราะห์จึงต่างกับการคิดมิติอื่นๆและแต่ละอันแทนกันไม่ได้นะครับทั้งสิบมิติต้องประกบกันครบหมดประกอบร่างเป็นสิบมิติจึงจะคิดเป็นหนึ่งคิดเชิงวิเคราะห์พูดอธิบายแล้ว analytical thinking หรือการคิดเชิงวิเคราะห์ decompose linkage เชื่อมองค์ประกอบต่างๆเข้าหากันจนเห็นภาพรวม คำที่สองที่ผมอยากจะขออนุญาตเล่าให้ฟังก็คือการคิดเชิงสังเคราะห์ การคิดเชิงสังเคราะห์คือการสกัด องค์ประกอบสำคัญออกมาจากเรื่องในบริบทต่างๆอาจจะมาจากหลายที่หลายแหล่งสกัดจนมาครบถ้วนจากหลากแหล่งทุกแหล่งที่เกี่ยวข้องกับโจทย์นั้นๆโจทย์นี้ต้องการสังเคราะห์อะไรมีแหล่งอยู่กี่แหล่งซึ่งไม่เท่ากันแล้วแต่โจทย์ สกัดเรื่องสำคัญตามเกณฑ์ที่สนใจดึงออกมาจากองค์ประกอบต่างๆที่อยู่กันคนละเรื่องเอามารวมเป็นเรื่องเดียวกันโดยสังเคราะห์เข้าหากัน เหมือนสังเคราะห์แสง นะครับทำไม พืชสามารถสังเคราะห์แสง ก็สังเคราะห์ออกมาจากองค์ประกอบต่างๆที่หลากหลายแล้วกลายมาเป็นสิ่งที่กลายเป็นสิ่งที่อยู่ในเนื้อเยื่อของพืช การเข้าใจการสังเคราะห์นั้นจะทำให้เราเห็นว่าเมื่อดูผลปลายทางเนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนตอนสารตั้งต้นเลยสารตั้งต้นจะมาจากหลากแหล่งตามโจทย์ มันเอามาเทรวมกันมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ แต่ถ้าสังเคราะห์มันกลายเป็นสิ่งใหม่ ที่อาจจะมองไม่ออกเลยว่าสารตั้งต้นมาจากแหล่งไหนบ้างและอะไรบ้างแต่มันกลายเป็นสิ่งใหม่แต่มันมีความเชื่อมโยงกับสิ่งเก่า มันเหมือน หน่อกล้วยเนี่ยนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ย มันเอาไปเพาะเป็นกล้วยได้ นะครับแต่เราไม่รู้เลยว่ามาจาก ตรงส่วนไหนแต่ว่ามันเป็นเนื้อเยื่อที่เอาไปเพาะเป็นต้นกล้วยทั้งต้นได้หมดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมาจาก สภาพที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว การคิดเชิงสังเคราะห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มนุษย์จำเป็นต้องมีแต่ว่าไม่ใช่มาง่ายนะครับเชิงวิเคราะห์เนี่ยโลกเข้าใจเรื่องนี้มานานพอสมควรการศึกษาของตะวันตกและประเทศไทยที่ตามตะวันตกและโลกทั้งโลกที่ตามตะวันตกเพราะเห็นมีประโยชน์จึงตามเนี่ย เป็นร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเน้นการวิเคราะห์ แต่การคิดเชิงสังเคราะห์เนี่ยยังเบาบางแต่ความจริงมีประโยชน์มากบางเรื่องเนี่ยวิเคราะห์อย่างเดียวไม่ได้ต้องสังเคราะห์ประกอบจึงจะเข้าใจความจริงมีมิติอื่นเช่นมิติที่สามด้วยความคิด ในความคิดกรอบรวบยอดผมเรียกความคิดเชิงมโนทัศน์มโนทัศน์คือ conceptual thinking นะครับมันต่างกับเชิงเชิงวิเคราะห์ analytical thinking แล้วก็การคิดเชิงสังเคราะห์ synthesis type thinking การคิดเชิง concept หรือมโนทัศน์เนี่ย conceptual thinking เนี่ย แปลว่าการมาความสามารถในการวางกรอบรอบ องค์ประกอบประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้ที่เรากำลังจะพิจารณานั้น มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เป็น elements ภาษาอังกฤษ elements องค์ประกอบอะไรทั้งหลายเนี่ย ที่มีทั้งหมดเอามากองรวมกันอยู่ในถังถังหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถเรียงองค์ประกอบนั้นให้อยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่ง แบบไม่บังคับ แต่ทำให้มันอยู่อย่างสบายๆอยู่ในกรอบนั้น และเมื่อพูดถึงกรอบนั้นทำให้กรอบนั้นคลุมองค์ประกอบทั้งหมดได้อย่างครบถ้วน นี่คือการวาง กรอบความคิดรวบยอดหรือมโนทัศน์ไว้ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญยิ่งของการคิดเชิงทฤษฎี นักคิดเชิงทฤษฎีจะต้องเป็นคนที่คิดความคิดกรอบความคิดรวบยอดได้ เป็นฐานจึงจะนำไปสู่การคิดมิติอื่นที่ไปสร้างทฤษฎีได้มิฉะนั้นจะไปไม่ค่อยได้ฉะนั้นประเทศใดมนุษย์คนใดกลุ่มชนใดที่ไม่ถูกฝึก โดยธรรมชาติของวิวัฒนาการสังคมให้คิดกรอบความคิดรวบยอดเนี่ยมักจะไม่ค่อยสร้างทฤษฎี เราจะเห็นว่านักวิชาการไทยเนี่ยมักจะเป็นคนเดินตามก้นฝรั่งหรือต่างชาติเพราะเราท่องบททฤษฎีที่คนอื่นสร้างแต่เราสร้างทฤษฎีไม่เป็นเนื่องจากว่าไม่ใช่เราไม่เก่งเนื่องจากเราไม่เคยฝึกไอ้ส่วนที่มันขาดอยู่ในตัวเรา คือความสามารถในการสร้างกรอบความคิดรวบยอดซึ่งวัฒนธรรมสังคมไทยมีเหตุทำให้เราไม่แกร่งเรื่องนี้เพราะเราไม่ถูกฝึกมันเลยกลายเป็นโรคกล้ามเนื้อตายด้านทางความคิดด้านกรอบความคิดรวบยอดเลยไม่เคยถูกฝึกจนมันลีบไปเองเหมือนแขนขาไม่ใช้มันลีบไปเองผมเชื่อว่าการคิดกรอบความคิดรวบยอดเนี่ย ต่างกันกับมิติอื่นๆทั้งหมดที่พูดมา ไม่เหมือนกันเลยครับเราจำต้องมีมิติพวกนี้ มิติที่สี่ที่ผมอยากจะยกเป็นตัวอย่างก็คือการคิดเชิงวิพากษ์ หรือ critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยหมายความว่าการที่เราเองเห็นสิ่งที่มีข้อเสนอญัตติ แนวคิดใดๆก็ตามที่มีคนบอกมาเนี่ย แล้วเราไม่ใช่เชื่อง่ายๆตามที่กล่าวอ้าง ไม่ใช่แปลว่าเราปฏิเสธ แต่ไม่ได้ยังไม่ปฏิเสธหรือยังไม่ได้รับ เพียงแต่ขอตรวจนิดนึงก่อน ตรวจอะไรหนึ่งตรวจข้อสมมุติ assumption ที่อยู่ข้างหลัง ชุดชุดความคิดที่กำลังเสนอสนองให้เรา และสองตรวจ hypothesis หรือสมมุติฐานที่ทำให้เราเองบอกว่าไอ้นี่น่าจะเป็นอย่างนั้น yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่กับญัตติที่นำเสนอเป็นสมมุติฐาน ความจริงแล้วมนุษย์เราเนี่ยมักที่จะค่อยๆไหลตามกระแสการที่คนสมมุติ โดยที่เราเองเนี่ยยังไม่เคยตรวจสอบ ไอ้นิสัยใจคอแบบนี้ทำให้กลายเป็นคนแบบไหนครับ กลายเป็นคนเชื่อข่าวลือง่าย เป็นคนที่โดนปลุกกระแสง่ายนะครับ ใครชักชักใยยังไงก็ชักขึ้นหมด เพราะเราเองเนี่ย ไม่ค่อยลึกซึ้งในการตรวจสอบทางความคิด ความจริงการเป็นคนช่างวิพากษ์ไม่ใช่คนช่างวิจารณ์นะ คนวิจารณ์เก่งเนี่ยมักจะติดลบตลอด มองอะไรก็ลบลบลบ วิพากษ์ไม่ใช่ติดลบ วิพากษ์นั้นขอตรวจก่อน แล้วก่อนจะสรุปว่าใช่หรือไม่ใช่ อาจจะสนับสนุนก็ได้ อาจจะค้านก็ได้ อาจจะเสนอแนะใหม่ให้ถูกต้องก็ได้เพราะความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยทำให้เราหนักแน่น มีวุฒิภาวะในวิธีคิด เป็นมนุษย์ที่รู้จักคิด มี critical thinking ความจริงมีมิติอื่นครับ เช่น ความคิดเชิงบูรณาการ ซึ่งความจริงถ้าเราฟังเผินๆเนี่ยคำคำนี้เมื่อก่อนไม่อยู่ในกระแส แต่มันอยู่ในกระแสหลายปีแล้ว มันเหมือนคำว่าวิสัยทัศน์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนไม่มีเลย แล้วใครพูดเท่ๆวิสัยทัศน์คนก็อืมอันนี้เจ๋วแจ๋วแจ๋วนะคำว่าบูรณาการมาทีหลัง นะครับ พอพูดแล้วเท่มาก จะสังเกตไหมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองออกทีวี จะพูดว่าบูรณาการ แต่จริงๆไม่รู้เรื่องเลยแปลว่าอะไร ผมเดาว่าไม่รู้เพราะอะไร ก็ดูวิธีพูดก็รู้ว่าไม่รู้ บูรณาการที่แท้เนี่ยคืออะไร บางทีบางคนนึกว่าเอามาเทรวมๆกันก็คือบูรณาการ นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ เราเอาเรื่องต่างๆ มาเทรวมกันเป็นแกงโฮะเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าบูรณาการนะ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะจะต้องทำให้สิ่งที่เราจะเอาเป็นองค์ประกอบจากหลากหลากแหล่ง มันต่างกันกับความคิดเชิงสังเคราะห์ที่มาจากหลากแหล่งเหมือนกัน แต่ว่าเชิงสังเคราะห์นั้นต่างกับบูรณาการที่บูรณาการมีแกน ที่ปักไว้ว่าองค์ประกอบต่างๆที่จะดึงเข้ามาหากันนั้น จะดึงเข้าแกนอะไร เป็นหลัก แล้วจึงให้แกนเป็นตัวตั้ง เอาองค์ประกอบต่างๆจากหลากแหล่ง ผนึกเข้าหาแกนให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยไม่มีรอยกระเพื่อม วิธีคิดอย่างบูรณาการนี้แหละ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ความสามารถในการที่จะผนวกเข้าหาอย่างลึกซึ้งเนี่ย ไม่มีที่ใดสามารถจะทำได้เสมอเหมือน ถ้าเรามีแต่องค์ประกอบอื่นที่ปราศจากการบูรณาการเป็น บูรณาการนั้นจึงสำคัญมากครับ บางทีเราเข้าใจไม่ถูกต้องและเราก็ปล่อยให้เราทุกคนยังร่วมมือกันเหมือน อยู่ด้วยกันทุกองค์ประกอบ แต่จริงๆต่างคนต่างทำผมนั่งที่ทำเนียบรัฐบาลยุคหนึ่ง มีกรรมการระดับชาติจะต้องมีตัวแทนของกระทรวงต่างๆมานั่ง มักก็จะเป็นมักจะเป็นปลัดกระทรวงมั่ง รัฐมนตรีมั่งมานั่งเป็นตัวแทน และเขาก็หวังว่ากระทรวงต่างๆในโจทย์เรื่องนั้นจะบูรณาการทำงานร่วมกัน ทุกคนมานั่งในองค์ประกอบนั้น คุยเรื่องเดียวกัน แต่ต่างคนต่างฟังเรื่องเดียวกันคนละเรื่องกัน และทุกคนก็ไม่ได้มีโอกาสบูรณาการเลย เพราะทุกคนก็เพียงแต่รับฟังข้อเสนอของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และถ้ามันไม่กระทบกระทรวงตนก็ไม่พูดอะไร เพราะเอาตัวรอดไม่อยากที่จะเป็นภัยต่อตน ฉะนั้นถ้าเบื่อว่าเราทุกคนต่างแม้มาอยู่รวมกันแต่ไม่ได้บูรณาการที่จะผนึกเข้าหากันเป็นเนื้อเดียวเนี่ย โจทย์นั้นยังไม่ถูกแก้นะครับ ปัญหานั้นเราจะนึกว่าทุกคนได้พิจารณามุมของตนแล้ว แต่ทุกคนยังคิดเป็นไซโลเป็นซิกซี่ แต่เพียงไซโลนั้นมาวางรวมกันในที่เดียวกัน เลยนึกว่าบูรณาการนี่ไม่ใช่ งั้นการบูรณาการนั้นจึงเป็นเรื่องที่ใหญ่และสำคัญ ความจริงมีความคิดมิติ จำนวนหนึ่งที่ช่วยเรามากถ้าเรามองไปถึงอนาคต เรียกว่าความคิดเชิงอนาคต futuristic thinking หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรามองคาดการไปสู่อนาคต จากฐานความเข้าใจอดีตที่เราวิเคราะห์อย่างถ้วนถี่ จนทำให้เราเห็นกระจ่างในปัจจุบันว่าปัจจุบันย่อมโยงกับอดีตมันไม่ได้ลอยมาเอง ไม่มีปัจจุบันใดที่ไม่มีประวัติศาสตร์แห่งอดีต และอดีตศึกษาอดีตได้ดีจะเข้าใจปัจจุบัน คนที่เป็นคนที่เข้าใจเรื่องร่วมสมัยได้ดี จะต้องเป็นคนที่เข้าใจว่ามีวิธีคิดเหมือนนักประวัติศาสตร์ มองอดีตเก่ง เห็นภาพชัดจนเข้าใจว่าจริงๆแล้วปัจจุบันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมักจะไหลมาจากอดีต และถ้าเข้าใจสภาพปัจจุบันได้ดี ก็จะคาดการลากเส้นไปสู่อนาคตได้ว่าอนาคตหน้าตาจะเป็นเช่นใด ดังนั้นอนาคตจึงไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้า แต่มันเป็นสิ่งที่กำหนดมาจากอดีตและปัจจุบันที่เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ ดังนั้นนักคิดเชิงอนาคตจึงต้องเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ดี และเป็นนักคิดร่วมสมัยที่ดี จึงจะสามารถเข้าใจอนาคตและมองออกคาดการได้ อนาคตก็มีหลายมิตินะครับ นักคิดเชิงอนาคตเนี่ยจริงๆมีมี P อยู่หลายตัวที่ผมเรียกอยู่เรื่อยๆนะครับ P ตัวที่หนึ่งเรียกว่า Possible thinking ไงหมายความว่าอะไรที่เป็นความคิดที่พอพอจะเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ impossible เป็นไปได้ แต่อาจจะมีโอกาสเกิดมากน้อยไม่รู้และยังไม่บอกด้วย แต่ถ้าเป็น probable thinking เนี่ย หมายความโอ้โหมีโอกาสเกิดสูง ปล่อยไปตามกระแสธารของอดีตปัจจุบัน โดยไม่ไปทำอะไรเลยเนี่ยโอ้น่าจะลงเอยตรงนั้น มีแนวโน้มสูงและ probable thinking และความจริง preferable thinking นี่ก็เป็นตัวใหญ่สำคัญยิ่ง ที่บอกว่าเป็นความคิดเชิงพึงประสงค์ เราอยากเห็น มันอาจจะไม่มีโอกาสเกิดเยอะ หรือมีโอกาสเกิดเยอะยังไม่รู้ แต่ถ้าพึงประสงค์คืออย่างนี้การมองอนาคตเนี่ยคงมองไปได้หลายหลายมิตินะครับเราอาจจะสามารถบอกได้ว่าถ้าอยากได้สิ่งพึงประสงค์ต้องทำอะไรในปัจจุบัน เพื่อที่คานงัดจะได้ดีดให้มันไปสู่สิ่งที่พึงประสงค์ ถ้าไม่ทำอะไรมาอาจจะลงเอยไม่พึงประสงค์หรือพึงประสงค์ เป็นโอกาสแนวโน้มสูงสุดเรียกว่า probable thinking อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความจริงมี concept อีกจำนวนหนึ่งที่เรื่องเกี่ยวกับความคิดเชิงอนาคต แต่การคิดอนาคตเก่งเนี่ยช่วยเพราะเราจะได้ไม่ต้อง จับจดทำให้เราไม่ลุกลี้ลุกลน เราไปป้องกันอนาคต อย่างไม่พึงประสงค์ และสร้างอนาคตที่กำหนดได้อย่างพึงประสงค์ โดยการสร้างคานงัดในปัจจุบันนั้นการคิดเชิงอนาคตนี่สำคัญมาก เพราะคนไหนที่ไม่มีการคิดเชิงอนาคตก็สิ้นคิดใช่ไหมครับ เพราะทำให้เราเองต้องไปอยู่เป็น จำเลยของอนาคตโดยที่เราไม่มีที่กำหนด การคิดเชิงอนาคตจึงเป็นเรื่องใหญ่ แต่การรู้อนาคตเสร็จเนี่ยตะกี้ผมได้เอ่ยอ้างถึงคำว่าคานงัด ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือการคิดเชิงยุทธศาสตร์ หรือกลยุทธ์ strategic thinking การคิดเชิงยุทธศาสตร์ คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะสังเกตสภาวะที่เราเป็นอยู่ เงื่อนไขต่างๆที่เป็นข้อทั้ง ช่วยให้เรามีวัตถุดิบ และสิ่งที่เป็นศักยภาพและข้อจำกัดต่างๆที่สมจริง แล้วสามารถที่จะมองออกว่าจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งปวงเหล่านี้ที่เป็นขีดสิ่งขีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินจำนวนคนที่มี เป็นต้นนะครับ ทรัพยากรที่มี แล้วจะก้าวข้ามไปเนี่ย จนสามารถไปถึงฝั่งฝา ได้อย่างไร ถ้าหากว่า เราสามารถที่จะเป็นคนที่มองออกนะครับว่า เป้าหมายปลายทางคืออะไรที่เราพึงประสงค์ แล้วเราก้าวข้ามไปได้จนถึงว่ามีกี่เส้นทางจะเดินไปได้ แล้วเราทางไหนที่เราเลือกเนี่ยจะดีสุดให้เราวิธีคิดเชิงกลยุทธ์ หรือวิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์ ที่เรียกว่า strategic thinking นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญของนักคิดที่โดยเฉพาะเป็นผู้นำที่จะต้องสามารถทำให้เป็นนะครับให้เข้าใจมันอย่างแท้จริงว่า ชีวิตที่เราจะไปถึงเป้าหมายปลายทางเนี่ยต้องใช้การคิด แบบใดที่จะช่วยพวกเรา ความคิดเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเป็นอีกความคิดหนึ่งที่สำคัญมากคือการที่ผมเรียกว่า comparative thinking ก็คือการเปรียบเทียบความเหมือนความต่าง มนุษย์จำนวนมากเนี่ยเผลอ พอเห็นว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งมีลักษณะที่พอประเมินได้ว่ามีลักษณะกี่ประการอาจจะยาวเหยียดเลยสามร้อยประการ ผมจะพรรณนาเล่นเลยนะครับแมวมีสี่ขามีหางมีขนมีหูมีเขี้ยวมีตับไตไส้พุงมีอะไรโอ้พรรณนาได้เป็นร้อยประการ แต่ทุกครั้งที่เป็นร้อยประการนี้เดินมาไม่ใช่แมวเสมอไป อาจจะเป็นสุนัขก็ได้ งั้นถ้าผมดูแต่ความเหมือนแล้วผมไม่ดูความต่างเนี่ยผมถูกหลอก เราจะถูกหลอกโดยง่ายที่เรา ไม่สามารถจะคิดเชิงเปรียบเทียบโดยตรึงให้แน่นว่า เรื่องนั้นมีคุณลักษณะอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งคุณลักษณะอะไรแล้วมันเหมือนมันต่างยังไงพอไม่เทียบเหมือนต่างเนี่ยเราพลาด ความคิดเชิงประยุกต์ เป็นความคิดที่เรียกว่า applicative thinking ก็คือการที่เราเองนั้นหยิบเอาสิ่งที่เป็นความคิดในบริบทหนึ่งเนี่ยไปประยุกต์ข้ามไปอีกบริบทหนึ่ง ที่แตกต่างคนละบริบทเลย ความจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นในบริบทใหม่นั้นแต่เราเป็นคนประยุกต์เองแล้วเอาฐานความคิดจากบริบทหนึ่งไปประยุกต์กับอีกบริบทหนึ่งได้อย่างดีเนี่ยเกิดพลังมหาศาลในการทำประโยชน์แล้วก็ใช้ประโยชน์ ความคิดเชิง เปรียบเทียบเนี่ยจึงสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ไปทำประโยชน์ในการดูความเหมือนความต่าง ในความคิดเชิงประยุกต์ทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้าม ไปในบริบทอื่นที่เป็นของที่เราไม่คุ้นเคย เพียงแต่เราได้แอบใช้ บริบทอื่นที่คุ้นเคยและมีความคิดที่หนักแน่นอยู่แล้วและเอามาประยุกต์ใช้ได้ เลยขอฝากไว้นะครับว่าเป็นเช่นนี้ในมิติความคิด อีกมิติหนึ่งคือความคิดเชิงสร้างสรรค์หรือ creative thinking นั่นคือการที่เราเองนั้นสามารถจะคิดออกนอกกล่องออกนอกกรอบ ถ้ามิตินั้นมีสองมิติก็ออกนอกกรอบ ถ้ามิตินั้นมีสามมิติก็ออกนอกกล่อง แต่ถ้ามีสี่มิติมีห้ามิติมีหกมิตินะก็คิดออกนอก สิ่งที่เป็นตัว dimension มิติต่างๆที่ล้อมมันอยู่ เรื่องนั้นๆถูกกำหนดด้วยตัวสำคัญกี่ตัวแปร ถ้าเราสามารถคิดออกไปจากกรอบขอบเขตที่ได้เป็นโดเมนหรือปริมณฑลที่ครอบมันไว้ แล้วเราทะแยงมันออกไป จะเป็นแนวข้าง lateral thinking จะเป็นแนวแนว แนวเฉียงจะเป็นแนวอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราสามารถออกนอกบริบทเดิม แล้วไปคิดอย่างคนที่มีความสามารถในการที่จะมอง สิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่แปลกออกไปจากความเคยชิน สิ่งที่อยู่ในโลกจินตนาการ สิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดตกผลึกมาก่อน และเราเป็นคนคิด สิ่งใหม่คนแรก ที่ไม่เคยมีใคร ได้คิดอย่างนั้นในโจทย์เจาะจงแบบนั้นๆมาก่อน อาจจะเหมือนบางลักษณะ อาจจะคล้ายบางลักษณะ แต่ในบริบทโจทย์ที่พูดถึงนั้น เป็นครั้งแรก ที่เราเองเป็นคนแรก ที่ได้นำเสนอสิ่งนี้ในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ ไม่ว่าที่ใด นั่นคือไม่ว่าจะแหล่งใดของโลกและในยุคใดในประวัติศาสตร์โลก ถ้าเราเป็นคนแรกที่คิด นี่คือความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงไม่ใช่เป็นเพียงไปก๊อปปี้ชาวบ้านเข้ามา แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีฐานการเรียนรู้จากคนอื่น แต่เป็นสิ่งใหม่จริงๆทางความคิด ชนะที่กระดานความคิดนี่คือความเห็นผม จะชนะได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่ตอบโจทย์ได้เก่ง ถ้าโจทย์ที่เคยมีนั้นมีคนเคยตอบได้ได้อย่างดีแล้ว ก็ชมเชยไปไม่จำเป็นต้องไปหาทางใหม่ที่ที่ เป็นคำตอบ เพราะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าคำตอบไม่สมบูรณ์หรือคำตอบยังหาไม่ได้ และเรายังซ้ำซากใช้วิธีคิดแบบเดิมๆ เท่ากับเราเป็นคนที่จมปลักอยู่กับที่ ความคิดเชิงสร้างสรรค์ทำให้เรากล้าคิดว่าถ้าโจทย์นั้นยังแก้ปัญหาที่ดีที่สุดไม่ได้ หรือได้แค่บางระดับ และเรายังซ้ำซากในวิธีความคิดเดิมๆ ก็แสดงว่าเราเองเป็นจำเลยจำนนต่อความพ่ายแพ้นั้น ถ้าเราฉลาดเราก็ต้องคิดนอกกรอบออกไปจากสิ่งเดิมให้ได้ เพราะว่าโจทย์เดิมแก้วิธีเดิมไม่ได้ และทำไมไม่หาวิธีใหม่ ถ้าจะต้องการความสำเร็จก็ต้องกล้าไปหาความคิดเชิงสร้างสรรค์ใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น สิบ มิติความคิดทั้งหลายที่เรามีอยู่ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ มีศักยภาพความเป็นคนเชิงทักษะการคิดที่มีอยู่แล้ว เป็นฐานในตัวคนแต่พัฒนาไม่ได้หรือต่อยอดไม่ได้ หรือให้รุ่งเรืองไม่ได้ ทำให้สมบูรณ์เราจะกลายเป็นไม่ไม่ไม่เพียงแค่อ้างว่าคิดได้ แต่เป็นคนคิดเป็นจริงๆ คิดได้ที่คิดเป็น ไม่ใช่คิดได้แบบคิดไม่เป็นครับ